แม่เดี๋ยวเขาสิไปต่อได้นี่ ฉันสิไปต่อหอดใส่มันจะสิหอดเจ็ดบ่เจ็ดบ่นี่
เรารออยู่ที่ห้านี่ได้ไหม
อืม อันนี้คือชั้นห้า
อันนี้คือทางชมวิว นี่ไง เจดี
อ๋อเออนู่นไง
ข้างล่าง
เออ
อุ้ยน้ำสีสวยมากเลยอะ เนาะ
อืม
สียังสวยอะ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้กลับมาพบกับ สาวส่าเมืองบึงกาฬอีกแล้วนะคะมื้อนี้เขามาเปิดคลิปอยู่ในป่าเลยพี่น้องแต่ว่าจริงๆเขาไม่ให้ใช้เสียงนะแต่ว่าเราเพิ่งขึ้นมาไม่เป็นไรเนาะแอบพูดเอา
อืม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่วัดภูทอก อำเภอศรีวิไลนะคะจังหวัดบึงกาฬเรียกว่าเป็น ชื่ออะไรนะ วัดเจติยาคีรีวิหารเนาะวัดภูทอกนะคะ ซึ่ง ตรงนี้อ้าว มันมองไม่เห็นตรงนั้นแล้วเนาะ คือภูทอกจะมีทั้งหมด7ชั้นนะคะ อันนี้เราเพิ่งชั้นแรกเนาะที่เรากำลังเดินขึ้นมา จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมากมีเมื่อกี้มีฝนตกลงมา นิดนึงฝนตกลิ่นๆแต่เด็กขั้นว่าสิบอกว่าไทยมันก็บอกปนกันที่กันพี่น้องมาก เข้ากันมาเรื่อยๆฮะ
เนี่ยชั้นสอง ทั้งหมดเจ็ดใช่ไหม
เจ็บ
นี่เพิ่งสองใช่ไหม เหลือสองนี่เนี่ยเขียนตัวได้เลย
นี่ตอนนี้ เขาก็จะมาชั้นสองเลยพี่น้อง
โอ้โหนี่ชั้นสองนะ
มาชั้นสอง
มันมีอีกห้าอีกเลย
ตามมาเลยจ้า
มีอีกห้าแค่
ขึ้นถึงห้านะชิวๆแต่ว่าจากห้าไปหกเจ็ดนะมันแบบว่า
ใช่
เออจากห้ามันจะมีบันไดนี่ไป
สวยทุกที่โอ้โหสวยว่ะ
นี่ชั้นสองแล้วนะฮะ
ใช่
นี่ให้ชมวิวชมวิว
ฉันต้องเดินก่อนเธอนะ
ฮะ โอ้ถึงว่าปริมาณหลายปีกับเมืองอยู่แน่นอน บรรยากาศแบบสวยงาม
ฉันต้องเดินก่อน
แต่คือ
เมื่อยแล้ว
อ่ะนี่พิมพ์ไว้ก่อน
เมื่อย
ดูว่าใช้ยังไงนะ
อยู่สันใดคะ
ตอนนี้
เอาไหม
เอาดิ
ผมพิมพ์ไว้ก่อน
อันนี้เป็นทางแยก
มีซ้ายกับขวานะ ถ้าคุณเรียกมาคุณไปไหน
ทางแยกขึ้นชั้นสี่จะมีสองทาง ไปต่อ
เอา
จะไปทางไหน
เราไปฝั่งนี้
ไม่รู้นะ
ไปฝั่งนี้นะ
เดี๋ยวให้เพื่อนในกลุ่มนี้ไปฝั่งนั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้
ผมส่งมาแล้วเอาให้คุณเลือกทางไหน
โอเค
ไม่รู้ไม่รู้
ตอนนี้จะขึ้นไปทางเสียว
ไม่รู้เอาทางไหน
หวาดเสียว
รู้ใจกับมันไหม
ทางไหนเสียว
ทางนี้จะ
เสียวฝั่งนี้
ฝั่งนี้จะเป็นถ้ำเย็น
แต่เราไป แต่มาพูดถึงว่าจริงๆอ่ะอากาศ มันบ่ได้ร้อนเด้ แต่เฮาน่ะร้อน สงสัยว่ามันอ้วนไขมันหลายหรือเปล่า ตอนจะบอกว่าอันนี้ คือ ที่ซุมเฮามาเนี่ย คือจริงๆเราอ่ะ เขาเจ้าก็บ่ได้อนุญาตให้นักท่องเที่ยวมาแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งเราเข้ามามันก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะฮะอันนี้บ่ต้องมาดามงดราม่าอย่างเด้อ
หยุดมาม่านะคะ นู่น
โอเค
จะเห็นวิวไหม
ไปดูนั่นนั่นนี่ ขึ้นไปขึ้นไปตรงนี้ พาขึ้นไปวิปัสสนาธรรมได้ใช่ไหม
เดี๋ยว
มาแล้วเราจะไม่ขึ้นเราไปฝั่งนี้เนาะ
ถ่ายวิวให้ อันนี้ถ้ำเย็นนะ ขึ้นไปตรงเนี้ยถ้ำเย็น
เราไปไหมเราจะไปทางนี้
ตรงนี้ไปนี่ มันก็ รัดกันได้อยู่
มันแต่พูดถึงมันก็รัดหมดใช่ไหมขึ้นไปดูถ้ำเย็นไหม
แล้วแต่
ไปเหรอ
ไป
มา พี่น้องอาจจะสั้นนิดนึงกับจะว่าเด้อภาพเด้อ ทั้งเมื่อยเนาะ
<laughs> คนไทยหอบนะคะ นี่จะมองเห็นทางล่างเลยนะคะ
เสียงปั๊มน้ำมันจะเป็นยังไง
บันไดที่เราขึ้นมา
อันนี้นะครับเขาตั้งกันว่าทำเย็นเดี๋ยวเราจะมาลองทำเย็นกัน แต่ว่าตอนนี้เปียกหมดเลย
เป็นไง เย็นยัง
พี่น้องตอนนี้เขากับฮอชั้นห้านะฮะอันนี้ถ้ำวิหารนะคะแล้วก็จะมา ไหว้พระนะคะ อันนี้เป็นโครงกระดูกจริงๆนะคะ ซึ่ง เพื่อนเอ่ยมาอย่างเขาเอามาให้เบิงว่าโปร่งนู่นนี่นั่นเนาะ
คล้ายๆว่าคนเรา ตายไปแล้วก็เหลือแต่กระดูก
สุดท้ายก็เหลือแค่นี้
สุดท้ายก็เหลือแค่กระดูก
เพื่อ อยากไปแล้ว อันนี้เราจะพามาชมวิวตรงนี้นิดนึง ที่แรกว่าสิถ่ายอยู่ชั้นห้าเขาบังคับไปชั้นเจ็ดว่าซั่น มาตามมา ประมาณ จะบอกว่าในการมาเที่ยวเนาะ คือจริงๆอ่ะสำหรับคนที่กลัวความสูงมันก็บ่น่าสิมาดอกเนาะเพราะมันขึ้นภูแล้วก็อีกอย่างสำหรับใครที่แบบว่า มีโรคประจำตัวแน่เนาะร่างกายบ่แข็งแรงก็บ่ต้องขึ้นมาเพราะมันขึ้นภูแหมพี่น้องมันก็สิเอาความสบายคือจั่งแบบว่าขึ้นบันไดเลื่อนในห้างมันก็บ่แม่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าแบบว่าเนี่ยคือจั่งตอนนี้แดดออกเออก็อากาศจะร้อน ส่วนเราต้องเตรียมมาให้พร้อมเดะ อิหยังแหน่ล่ะเกิบผ้าใบแหน่เนาะเออน้ำเอยอะไรเอยต่างๆยาดมนู่นนี่นั่นก็ว่าไป จะบอกนะคะ ว่าสิลักหนีเขาก็บ่ให้หนีเบิ่งดู แต่ว่าพูดถึงว่าจริงๆอะขึ้นมาข้างบนน่ะมันก็เป็นแบบ ที่ที่เพิ่นว่าอิหยังเกาะเป็น
เดินไปลงไหม
จะมี พระสงฆ์เนาะ จะมีพระที่เพิ่นเขาเจ้าเอิ้นว่าหยังล่ะ เพิ่นปฏิบัติธรรมเพิ่นอยู่เทิงนี้เนาะ เราก็บ่สมควรที่จะใช้เสียงแต่ว่า อันนี้ก็ เราถ่ายคลิปเราก็เลยเว้าพี่น้อง แล้วแต่ว่าพูดถึงว่า จักปีแล้วเดะที่ บ่ได้มา นานมาก นี่จุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง นี่ ที่หลายๆคนอาจจะเห็นในรูป นี่พี่น้อง นี่ นี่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  จุดไฮไลท์นี่ นี่พี่น้อง นี่ยังนะวิวลังกาบอก
อืม
อันนี้ก็จะเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่ง ต้องระมัดระวังนะพี่น้องในการมาเที่ยว ก็มาได้ อันนี้ จากไซนี่
ทางลัดขึ้นมา เมื่อกี้เนี่ยล่ะมันจะเป็นทางแยก ลัดขึ้นมาได้สองทาง เนี่ย
จากอัน
ใช่
จากชั้นหานะโอ้จากชั้น
จากชั้นสองชั้นสองที่จะแยกตรงทางแยกแหละ
อ๋อแยกถ้าเขาตรงมามันขึ้นมาพี่เล่นบ่
ใช่ใช่ ใช่แล้วมันจะมีตรงนี้มันจะแยก
อ๋อแล้วบัดนี้อ๋อ
มันจะมีทางแยกอีกตรงนึง
เป็นแยกลาดไปหา
ใช่นะถ้าแยกลัดไปนั่นน่ะมันจะขึ้นอีกหม่องนึงหม่องที่ไอ้ปางขึ้น ไอ้นี้น่าจะเป็นแคทน่ะที่มาขึ้นตรงเนี้ย
อาจจะแมน
อ่ะ
มาให้เรามาตรงนี้กัน อุ้ยเย็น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  ลมแบบเลิศ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิว
บรรยากาศดีดี คุณน่ะ ปะ
สุดยอด
เฮาว่าถิ่มเด้แก้วกาแฟแก้วน้ำเฮาก็ห้อยไว้จั่งซี้ รักษาความสะอาด
อุ้ยเย็นมากเลย อากาศโคตรดีอ่ะ
เย็น พี่น้อง ผาเทพนิมิตนะฮะมา95โมงอันนี้รู้สึกว่าหลายๆคนที่เขาเจ้า ได้มาเที่ยวเขาเจ้าอัน มาถ่ายรูปตรงนี้ อันนี้พูดถึงว่าเนี่ย เป็นสะพานไม้ก็จริงพี่น้องแต่ว่ามันเป็นไม้ที่แข็งแรงแล้วก็เขามีการบูรณะซ่อมแซมทุกๆปีนะคะอันนี้ ถ้าเกิดว่าคือจั่ง เป็นช่วงหน้าฝน ก็คือเขาจะห้ามขึ้นก็คือประมาณว่าเดือนนี้ฝนเริ่มตกแล้วเขาเจ้าก็จะบ่ให้ขึ้นเลย แล้วก็เขาจะมีการ เพิ่นว่าหยังก็เพิ่นก็สิมาตรวจมาเช็กเนาะ อยู่ตลอดทุกๆปีก่อนที่จะเปิด เปิดให้เขาชมให้มาเที่ยว
จะมีการตรวจเช็คสภาพก่อน
แม่นว่า อันถืกฝนถืกแดดถืกนู่นนี่นั่นน่ะไม้มันแบบว่าชำรุดทรุดโทรมบ่นะครับพี่น้องว่าซั่นก็ จะได้มีการ ซ่อมแซมนะคะ พุ่นน่ะเอ้ยพี่น้องเมือง อยู่รอบๆจั่งซี้เลยนะคะเราจะไปกันเลย ไป พี่น้องตากล้องข่อยย้าน ผู้ใดก็สิบ่ย้านเนาะพี่น้องเนาะให้ไต่มันบ่มีหยังแต่พูดถึงว่า เฮาก็ระมัดระวังเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่า สิย่างก็ย่างสิเที่ยวก็เที่ยวบ่แม่นเด้เราต้องเบิ่งนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่นำเนาะเพื่อความปลอดภัย นี่อีกบ่อหนึ่ง
อีกแล้วเหรอ เจอหน้าผาอีกแล้ว <laughs>
ตากล้องย้าน
ไป
ไปไหมล่ะ ไปอีกไหม
ไปฝั่งนี้จะเป็นที่หินทับอ่ะเป็นบ้านหินทับอยู่ข้างบน
นี่ไหน นี่ไหน
ใช่
ไปไหมล่ะ
ไปตัวนี้ไม่ได้น่ากลัว
อันนี้หน่อยมาที่ไกลๆ
ไปน่ะผู้นำทางไกด์
พี่น้องตากล้องเขาย่านมันว่าคาสั่น <laughs> ตอนนี้ไม่อีกแล้ว
<laughs>
มันข้างหน้าเป็นนาพายอีกแล้วพี่น้องมา
ไม่ถามสุขภาพสักคำยังทำได้
นี่
<laughs> โอ้
เอาไม่ไกล แต่ไม่ใช่ฝ้าวยางมาปานนั้นแม่ก็อยู่ไกลๆกันเดี๋ยวมันน้ำหนักมาไกลกัน
ค่ะ
ก็เป็นตาย่านด้วย
โอ้ยอันนี้มันไม่เท่าไหร่หรอกอ๋อ มันมองไม่เห็นไงบิวมันไม่เหมือนข้างล่าง อู้ <laughs>
อ่านว่าอะไรครับ อย่างนี้ พอ พอโลนกแอ่นเหรอ
อาจารย์พอ ไม่รู้
พอโลอันนี้นกแอ่น
ถ้ำฤาษีตัว ถ้ำพระฤาษีด้วยนี่ มันจริงเนาะ
ใช่ ปั้นเหมือนมาก
โอ้ ฉันมาแล้วรอบนั้นน่ะพาเพื่อนที่กรุงเทพมา มาทางนี่แหละฉันสิหาย น้องที่มาด้วยกันน่ะร้องไห้เลยนะบิว
ไม่ก็คือถ้าแบบว่าใจถ้าไปคิดแบบว่ากลัวกลัวกลัวมันก็กลัว
ใช่ไหมถ้าใจเราคิดว่ากลัวก็กลัว
ไม่พูดถึงเราก็กลัวกันหมดนั่นแหละความสูงเนาะแต่ว่า ต้องมีสติไง เนี่ยหมดแล้วหมดแล้วอีกนิดเดียวหมดแล้วค่ะ
เย่เย่เย่
ไม่เป็นห้องน้ำหรือว่าอะไร เป็นกูดเป็นปฏิบัติธรรม ไปเลยน้องไป แอนปิดก่อนก็ได้ พี่น้องฮอดแล้ว เขาจะเอามาอย่างก่อนเป็น signature เนาะที่หลายๆคน จะมาถ่ายรูปนะคะอีกที่หนึ่งก็คือเขา เจ้าคนอื่นเนี่ยจะว่าห้องอื่นมาบ้านหินทับเนาะ
อืม
ถ้าเบิ่ง มันปิดแต่ที่จริงประตูลงไปข้างล่างเนาะ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่มันลงไปข้างล่างได้อีกเนาะ
ใช่ใช่มันลงได้
เออเป็นทางลัดของมัน
อืม เนี่ยตรงเนี้ยสวย
นี่ แอนยืนอยู่ในร่มนี่แหละมันจะไม่เห็น นี่พี่น้องให้ดูวิวสวยมาก อันนี้อยู่ชั้นไหนชั้น5 ขึ้นชั้น 6
ชั้นห้าชั้นห้า
นี่ เนี่ยตัวตรงนี้ วิวกำลังสวย
มันขึ้นไปทำไม
อ๋อแสดงว่าปางมะลัดขึ้นมาได้ขึ้นสั้น6ขึ้นดิ่งพุ่นแล้วมันขึ้นต่อสั้น7เพราะฉันมาอ้อมเขาแหม
ใช่
โอ้ยลมเย็นดีนะ ถ้ามีบ้านที่พันนีบายนะ เย็นพัดลมไม่ต้องใช้เลย มันถ้ามีบ้านอยู่พันนีบาย
แวะตลาด ซื้อกับข้าว เขาทำงานด้วยนี่
เหยียบเท้า
เอาไป
มือแล้วเนี่ย
จริง
พี่น้องอันนี้เรากำลังสิลงนะคะ เราจะลงแล้วเพราะว่า ค่ำแล้ว มันกับมันยังมันพูดถึงกันยังว่าค่ำดอกแต่ว่า ต้องไปนู่นนี่นั่นอีกเนาะ
อืม
พี่น้องคะอันนี้เขากะลงหอดทั้งไตแล้วนะคะ เมื่อยแต่ว่ากะรู้สึกภูมิใจเนาะ เออ ที่เขาได้ขึ้นแบบว่า ไปฮอดเทิงๆแล้วก็ผ่านความหวาดเสียวมาได้นะคะพี่น้องจะไหนก็อย่าลืมนะฝากกดแชร์กดไลค์อุ๊ย กระหอกดอน อย่าลืมนะพี่น้องนั่นแหละค่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้น้ำแน่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย